จะได้บรรยายธรรมะสู่ฟังคนเรานี่เพราะไม่รู้ธรรมะนี่แหละมันถึงนคนทุกข์ไปไม่ได้เราพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่าธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงพระธรรมยอมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติธรรมที่ผู้ประพฤติแล้วนำสุขมาให้อันนี้เป็นอานิสง์แห่งการปฏิบัติธรรมคือมีความสุขเป็นอานิสง์ในพึงพากันสันนิฐานดทูทีแรกเราก็ ปฏิบัติพระธรรมให้เกิดให้มีขึ้นในตนแบบนี้เมื่อพระธรรมบังเกิดขึ้นในตนแล้วพระธรรมก็รักษาผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนี่ความหมายแหง่งพุทธภาสิทธิ์นี้นะแล้วเมื่อตนไม่น้อมพระธรรมเข้ามาสู่กายสู่วาจาสู่ใจแล้วจะให้พระธรรมนั้นมารักษาตนนะี่มันไม่ได้ หมายความว่าเราต้องลงมือปฏิบัติพระธรรมนั้นไปเป็นพระธรรมมันสอนให้ลากความชั่วอย่างนี้นะก็เพียรพยายามละความชั่วตามอันนี้นะแล้วก็พระธรรมสอนให้ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตอนอนีางนี่ก็พยายามทำความดีให้เกิดให้มีขึ้น เช่นนี้แหละพระธรรมนั้นถึงจะรักษาผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่วได้เพียงแต่อ้อนวอนหรือกราบไหว้บูชาด้ดอกไม้ทูบเทียนเท่านั้นหนึ่งพระธรรมไม่สามารถที่จะรักษาผู้นั้นให้เป็นคนดีได้นั่นเป็นแต่เพียงอุปนิสัยปัจจัยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ การที่มันพระธรรมนั้นจะมีประสิทธิภาพได้ก็เพราะเราน้อมเข้ามาถูกใจทำใจเขาตนให้เป็นไปตามพระธรรมนั้นจริงๆอย่างเช่นว่าทำตนให้เป็นผู้สันโดษย,ยินดีด้วยของที่มีอยู่อย่างนี้นะเราก็ทำจริงๆนะ ไม่เทเยอ,เธ,อเธอยานอยากได้ของผู้อื่นเอาเป็นของตนนะผู้อื่นจะมีมากล้นเพียงใดก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่น้อยเนื้อต่ำใจตนมีเท่านี้แหละก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านี้เพราะว่าตนมีบุญน้อยความพยายามของตนมันก่อนน้อยเพราะฉะนั้นผลที่มันเกิดให้มันก่อนน้อย ถ้าว่าตอนอยากจะให้มันเจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างคนที่เขาเจริญมานั้นตนก็ขยันหมั่นเพียรเข้าไปทำความดีเข้าไปให้เต็มความสามารถอบรมสติปัญญาให้เกิดขึ้นในตนแล้ววันนี้มันก็ะทำเหตุแห่งความดีนั้นได้มากๆเข้าไป ต่อไปผลแห่งความดีมันกอบหนวยให้มากๆขึ้นก็อยอมเจริญรุ่งเรืองด้วยลาบยศสนเสริญในความสุขกายสบายใจอย่างนี้แหละเรียกว่าสรุปเลยเป็นผู้มีสันสุทธีธรรมอยู่ในใจนี่เมื่อมีคุณธรรมนี้อยู่ในใจแล้วจิตใจก็สบายดีเห็นผู้อื่นมั่งมี ร่ำรวยกลัวตนก็ไม่เดือดร้อนแบบนี้นะเพราะว่าได้ฝึกใจของตนมาแล้วฝึกใจให้มันพอใจยินดีอยู่ในสมบัติที่ตนหามาได้ด้วยความสามารถของตนเองอถ้าหากว่าไปยินดีกับสมบัติของผู้อื่นหรือไปอยากได้สมบัติผู้อื่นเข้าไปเดี๋ยวก็ไปทำบาปเข้าไป อย่างนี้มันก็ทำให้ผู้นั้นได้มีบาปติดตัวนั่นแหละได้มีบาปติดตัวเพราะความไม่สันโดษยินดีตามมีตามได้นั่นเองเนี่ยเมื่อตนทำความยินดีพอใจในสมบัติเท่าที่ตนมีอยู่นี่นั่นแหละพระธรรมนั้นก็รักษาจิตใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมไม่ให้ไปคิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นต่อไปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นนะพยายามทำความดีให้มากๆเข้าไปเมื่อตนได้อัตภาพร,ร่างกายนี่มาโดยสมบูรณ์แล้วมีกำลังวังชาดีบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนนั่นนะมันมา อำนวยผลให้มาตกแต่งร่างกายอันนี้ให้มีกำลังเรียวแรงดีอย่างนี้แล้วก็พยายามใช้กำลังเรียวแรงอันนี้และทำความดีเข้าไปสำหรับผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็ต้องแสแวงหาวิชาความรู้เข้าไปตนมีความรู้ความฉลาดในการ ทำการทำงานอย่างไรก็ตั้งหน้าตั้งตาทำการงานอน,นั้นให้มันเป็นล่ำเป็นสันเข้าไปไม่ท้อไม่ถอยเช่นนี้มันก็พอที่จะเสวงหาทรัพย์สินเงินทองมาได้ถึงไม่มากกอน่าฟาจะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครก็พอเลี้ยงตัวและครอบครัวไปได้ นี่นะที่ว่าพระธรรมยอมรักษาผู้ปพิธรรมไม่ตกไปในที่ชัวนะ่วนั้นแม้ทำข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะเมื่อผูดด้ใดน้อมเข้ามาสู่จิตใจของตนแล้วอย่างนี้พระธรรมนั่นแหละรักษาจิตใจของคู้นั้นไม่ให้ไม่ให้ตกไปในทางบาปอากุศล ให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลเลยไปเอาเช่นอย่างเมตตาอย่างนี้นะเมื่อผูใ้ใดเจริญให้เกิดให้มีขึ้นในใจให้มากๆเข้าไปแล้วใจก็เย็นสบายความโกรธก็ครอบงำจิตใจไม่ได้เพราะว่าอนุภาพแห่งเมตตาธรรมนั้นมันจะขจ,จัดความโกรธออกไปเลย ใครมายั่วให้โกรธมันก็ไม่โกรธเพราะมันมีเมตตาธรรมเป็นเครื่องอยู่ภายในใจเหมือนอย่างบุคคลผู้มีเกาะป้องกันตัวนี่ถ้าศึกยิงมาแต่ในทิศทั้งสี่มันก็ไม่เข้าอืยิงมาถูกเกาะน,นั้นแล้วมันก็กระเด็นไปทางอื่นอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นนะผู้มีเมตตาธรรมอยู่ในใจ ใครจะมาชวนให้โกรธมันก็ไม่โกรธคำด่าว่าเสียสีนะั้นมันก็อุปมาเหมือนยังลูกกระสุนปืนนะลูกหน้าไม้มันมันยิงกันมาเนะมื่อผู้ใดมีใจตั้งมั่นอยู่ในเมตตาธรรมแล้วมันก็ไม่โกรธนะอย่างนี้แหละนั่นเรียกว่าเมตตาธรรมรักษาจิตของผู้นั้นนะ ให้ตั้งอยู่ในความดีได้ไม่ให้ตกเป็นธาตแห่งโทสะพยาบาทอันเป็นกรรมเป็นเวรสืบต่อกันไปทีนี้ความเป็นผู้มักน้อยอก็ยิ่งเป็นคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญมากและพระองค์ก็ได้ทรงบำเพ็ญมา พระอ,องค์จึงได้ทรงยกอดีนติทานตั้งแต่ครั้งพระอ,องค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ในชาติหนึ่งก็ได้เกิดเป็นพญานกแขกเต้ามีบริวารเป็นหมื่นๆกะพาบริวารน,นั่นไปอาศัยอยู่ต้นมะเดื่อต้นหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำคงคาไปกินลูกมะเดื่อนั่นเป็นอาหารไม่ไปหา ผลไม้ในตนน้นอื่นๆกินเลยบรรดาบริวาลก็ทำตามกินลูกหมดแล้ววันนี้ก็กินใบน,นั่นเอพอใบอ่อนหมดแล้วกินใบแก่กินใบแก่กแกหมดแล้วก็กินเปลือกอันเ้นั่นเองสับกินเปลือกนั้นไปอ้าวไม่ทางตนน้นนะนกเป็นหมื่นๆน,นะ ตัวนั้นสับเข้าไปตัวนี้สับเข้าไปมันก็เปลือกก็หมดเมื่อเปลือกเปลือกมันหมดแล้วม,มันจะไปดูดเอาอาหารมาเลี้ยงต้นไม่ได้เลยมาเดือตัวนั้นก็ตายอา้าพอมันตายแล้วมันผูกอันนี้ก็สับกินเนื้อไม่มาเดือดนั่นนะที่มันผูกนั่นเป็นอาหารอากินแล้วก็ลงไปดื่มน้ําแม่น้ําคงคาน่้น ด้วยอำนาจแห่งความเป็นผู้มักน้อยของพญานกแขกเต้าและบริวารน,นั้นก็ได้ร้อนถึงพญาอินทำให้แทนบรรดุกำพลศิลาอาจแข็งกระด้างพญาอินจึงเล็งทิพเนศลงมาก็รู้ได้ว่านี่พญานกแขกเต้านี้เป็นพระโพธิสัตว์กำลังสร้างบารมี บำเพ็ญตนเป็นผู้มักน้อยสันโดษย,ยินดีตามมีตามได้พรยะยินก็ลงมาช่วยนนนนก็มาก็มาถามปัญหาก่อนแล้วทำไมอ่ะจึงมาอยู่กันอดอย,อยากอย่างนี้ในเมื่อไม้ต้นอื่นอุดมสมบูรณ์ด้วยมากด้วยผลมากมายทำไมหนอ พญานกแขกเต้ากับบริวารเนี่ยจึงมาอยู่ทนทุกขทรมานอาศัยแต่ไม้ต้นเดียวเท่านี้มันจะสมควรหรือหรือจะปล่อยให้ชีวิตนี้แตกดับทําลายไปเสียเปล่ามันจะมีประโยชน์อะไรพญานกแขกเต้าก็ตัดตอบพญายินว่าธรรมดาบัณฑิตนักปราช ผู้พิจารณาเห็นโทษภัยในวัฏทสงสารนี่ว่ามันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษพิจารณาเห็นโทษแห่งตันหาความอยากอันไม่มีสิ้นสุดนั้นแล้ววันนี้ก็พยายามาตัดตันหานั้นให้น้อยเบาบางลงไปเหตุนั้นข้าพเจ้าและบริวานจึงมาบำเพ็ญตนเป็นผู้มากน้อยสันโดษอยู่ในต้นไม่้เดือต้นนี้ ราะปรารถนาที่จะทำลายตัณหาอันไม่มีสิ้นสุดนี่ให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจเมื่อพยาอินได้ฟังนั้นแล้วก็พอพระหาหรือไทยทรงยกย่องพญานกแขกเต้ากับบริวารว่าเป็นผู้มั่นอยู่ในธรรมอย่างยอดเยี่ยมที่นั้นพญาอินก็ไปตักเอาน้ำ แม่คงคานะั้นมาลดต้นมาเดือนั้นเข้าไปทันใดนั้นมาเดือนั้นก็สดชื่นคืนมาก็มีเปลือกหุ้มต้นขึ้นมีพิแตกกิ่งแตกก้านสาขาออกไปพิดอกออกผลในทันทีเหลืองอร่ามให้พญานกแขกเต้ากับบริวารได้อาศัยกินอยู่นั่นไป มาเดือตนนั้นตั้งแต่นั้นมามันไม่ไม่หมดสักทีม,มันเจริญมันพริดอกออกผลสดเซยกันไปเรื่อยๆพญานกแขกเต้ากับบริวารไม่อดไม่อยากเลยแบบนี้นะอ,อันนี้ล่ะเรียกว่าผลแห่งความปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า ซึ่งตรงกันข้ามกับความเป็นผู้ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าที่คำโบราณท่านกล่าวไว้ว่าโลภมากลาบหายโลภนักมักตัวตายอันนี้ไม่มีผิดเลยนั่นโลภมากลาบมันก็าหายเหมือนอย่าง บุคคลผู้ที่ทำมาหาเลี่ยงชีพเข้าไปแล้ววันนี้เมื่อตอนหามาได้เท่านี้ยังไม่พอใจไปเห็นสมบัติผู้อื่นก็อยากได้เข้าไปอีกก็ไปแย่งไปชิงเอาของเขาวันนี้เมื่อถูกไปฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็มาจับก็ไปฟ้องกัน ขึ้นลงขึ้นศาลศาลก็ตัดสินให้ติดคุกติดตารางอันลาบที่เคยได้มานั้นก็สูญหายไปหมดเลยนั่นแหละแทนที่ว่าจะได้บริโภคสมบัติที่ทนเสวงหามาได้นั่นสม่มเส,สมอไปไม่แล้วต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกในตารางนั่นอันนี้แหละที่ท่านเรียกว่าโลภมากลาบมันหาย โลภนักมักตัวตายเมื่อไปแย่งไปชิงไปเอาสมบัติของเขาโดยพระการบันนี้ตนพลาดพังป้องกันตัวไม่ได้ถูกเขาฆ่าตายมีอยู่เยอะแย,ะ,ยะในโลกอันนี้นะเป็นอย่างนี้แหละความเป็นผู้ไม่สันโดดมากน้อยอในปัจจัยเครื่องอาศัย ต่างๆในโลกอันนี้นะมันทำให้ชีวิตนี่ถึงซึ่งความเสื่อมเรียกว่าหาความเจริญไม่ได้เลยให้พากันเข้าใจนี่แหละข้อธรรมะคำสอนของอุทธเจ้านี่เมื่อหยิบยกสักข้อหนึ่งขึ้นมาชี้แจงอธิบายแล้วมันก็เกี่ยวโยงไปถึงข้ออื่นๆเลย เช่นอย่างว่าเป็นผู้มากน้อยสันโดษย,ยินดีตามีตามได้อย่างนี้นะมันก็เกี่ยวโยงไปถึงสินนน,นั่นนี่คนเป็นผู้มีสินแหละมันถึงเป็นผู้มากน้อยสันโดษได้ถ้าไม่มีศินแล้วมไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น <c oughs> เมื่อมีศินแล้วน,นี้เอมันก็ไม่ไปเบียดเบียนบุนนคคลอื่นสัตว์อื่น ไม่ไปทำํำลายชีวิตของบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั่นก็ต้องแสวงหาเอาอาหารอันบริสุทธิ์นั่นมาบริโภคเมื่อมีศีลแล้วมันก็ไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเมื่อตนหามาได้เท่าไรก็ยินดีใช้สอยอยู่เท่านั้นนี่ถ้าขืนไปแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นศีลก็ขาดก็เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นี่ อย่างนี้แหละเนียยว่าคุณธรรมข้อหนึ่งมันเกี่ยวโยงไปถึงอีกข้อหนึ่งเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการเจริญสมาธิภาวนานุ่นบนันนี้เมื่อบุคคลเป็นผู้มากน้อยสันโดษแล้วแสดงว่าไม่ได้ทำบาปเมื่อไม่ทำบาปไม่มีบาปอยู่ในตนแล้วใจมันก็ห่องแผ่วเบิกบานเมื่อใจเบิกบานฉะนั้นก็มาเจริญ ภาวนาเจริญพระกรรมฐานเข้าไปพระกรรมฐานมันก็ปรากฏแจ่มแจ้งในใจได้ธรรมดาบุคคลผู้มีใจเบิกบานแล้วมันก็มามองดูอัตภาพร่างกายอันนี้มองดูชีวิตอันนี้มีประมาณน้อยเต็มทีอย่างนี้แหละมองดูความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของร่างกายอันนี้มันก็เห็นแจ้งชัดได้ เคียงโยผู้ที่เกิดมาใหม่กำลังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวนี่อาจจะมองดูตัวเองว่ายังมีกำลังเรียวแรงดียังไม่ทำรุดสุดโทมอะไรแต่ถ้าว่ามองให้ไกลไปกว่านั้นบัดนี้เมื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะอัตภาพร่างกายนี่ อย่างที่คนที่เกิดก่อนเรามาแล้วอย่างนี้นะเพื่อนมีร่างกายเป็นอย่างไรอ่ะนี่เราก็เห็นกันอยู่ไม่ต้องพีจาาในทางใจแม่ดูด้วยตานี่ก็เห็นกันนะว่าร่างกายนี่อยู่ไปนานแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเราก็เห็นกันอยู่อย่างนี้แหละแม่ตัวของตัวเองในขณะนี้ยังหนุ่มอยู่ก็จริงนะแต่ว่าต่อไปนี่มันก็ทุดโทมไปเรื่อยๆร,ร่างกายอันนี้ มันก็เลยกลายเป็นคนแก่คนง่อมเข้าไปเหมือนกันกันกบคนที่เกิดก่อนเราถ้าเราได้ใช้วิจารณญาณเพ่งพิจารณาคาดการล่วงหน้าดูอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ผิดแล้วเป็นความจริงเลยอัตภาพร่างกายนี่นะจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนดังนั้นแหละพระสาวกตั้งแต่ครั้งพุทธการ มีทุกไวที่ออกบวชตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนี่ขึ้นไปเลยบัเดียวท่านผู้ได้ได้สั่งสมบารมีมามากได้ปรารถนามาอย่างนั้นตั้งแต่อดีตชาติทนหลังทำบุญทำทานอะไรก็ปรารถนาลงว่าขอให้ข้าพเจ้าได้บวชตั้งแต่อายุได้เจ็ดขวบขึ้นไปอย่างนี้นะเมื่อท่านเหล่านั้นได้สั่งสมบุญกุศล มาเพียงพอแล้ววนันนี่มาเกิดในชาตินั้นพออายุได้เกียขวบเท่านั้นมันก็คิดอยากบวชเลยพ่อแม่ก็ไม่ขัดขวางหาลูกไปมอบให้อุปชาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถืออย่างเช่นบัณฑิตะสามเณรแล้วก็มาเกิดในตระกูลอุปถาของท่านพระสารีบุตร พอเ,เกิดมาแล้วระลึกชาติหนนหลังได้อพอระลึกชาติหนหลังได้อย่างนั้นเออนี่ท่านภาษาลิบุตรนีท่านได้สงเคราะห์เกื้อกูลเรามาแต่ก่อนโน่นวันนี้เราก็จะขอตอบบุญแทนคุณท่านทั้งที่นอนอยู่ในผ้าอ้อมเอาผ้ากำพลเนื้อดีๆราคาเป็นแสนนนมาทำเป็นผ้าอ้อมนะเพราะคน คนร่ำรวยนี่คนมีบุญนะ่ะเด็กนั้นก็ได้เอามือนิ้วมือนั้นไปเกาะผ้าอ้อมอันนั้นเลยเไปเกาะผ้าอ้อมนั้นแล้วก็ยื่นไปหาท่านพระสารีบุตรเพราะเขานิมนต์ให้ท่านมาตั้งชื่อให้เอาผู้แม่ก็ไปปดผ้าออกจากมือลูกว่าผ้านั้นไปคล้องมือลูก ลูกก็ร้องให้แบบนี้นะอะลูกร้องให้แล้วแบบเอาเอา,เอาผ้าไปใส่มือให้ลูกลูกก็เอามือนั่นดันผ้านั้นไปหาแทภาษาทีบุตรสองครั้งสามครั้งแม่ก็ระลึกได้เออถ้าอย่างนั้นไอ้ลูกของอิสานนี่ถ้าเขาจะมีศรัทธาถวายผ้าผืนนี้แก่พระผู้เป็นเจ้าดังนั้น อ้สันก็ขอถวายผ้าผืนนี้เดชพระผู้เป็นเจ้าไปเสียเลยก็เลยต้องเอาออกมาทำความสะอาดพับดิบตีแล้วก็ถวายท่านไปเอาผืนอื่นมาทำผ้าอ้อมแทนออย่างนี้ท่านผู้มีบุญหลายนะมีปัญญาพนอะเ,เกิดมาแล้วมันระลึกได้เลยอ รลึกถึงความดีได้ทันทีแต่อย่างนั้นเลยเดี๋ยวพออยู่มาอายุได้เจ็ดขวบก,ก็บอกกับพ่อกับแม่ให้ทราบแล้วว่าอยากไปบวชกับท่านพระสารีบุตรเทระเจ้าพ่อแม่ก็ไม่ขัดใจก็พาไปมอบหมายให้ธรรมสารีบุตรท่านก็ถามว่าการเป็นนักบวชนี่นะ่ะ มันยากลำบากนะหนูจะปฏิบัติได้หรือธรรมดาเป็นนักบวชนี่ปรารถนาร้อนกลับได้เย็นปรารถนาเย็นกลับได้ร้อนอะจะจะให้มันได้อะไรตามใจของตนนั่นยากเต็มทนบางทีก็ได้ดังใจหวังบางทีก็ไม่ได้อย่างนี้นะหนูจะปฏิบัติตามได้หรือ บัณดิตะกุมารก็ว่ากับผมขอรับปฏิบัติตามได้ทุกอย่างเลยเนะเป็นช่นนี้ท่านก็เลยบวชให้พอบวชแล้วได้เจ็ดวันวันที่แปดนี่ท่านเจริญภาวนาไปก็ได้สำเร็จอรหรันดูสินั่นแหละคนมีบุญนะคนได้ทำความดีมาแต่ในปางก่อน มากมายเ,าเวลามันอำนวยผลให้มันก็น่าชื่นใจในว,วันนี้นะทำให้เป็นผู้มดกิเลสตัณหาไปตั้งแต่อายุได้เจ็ดขวบนู่นอันที่ยกเรื่องราวมาให้ฟังกันนี่ก็เพื่อเป็นกำลังใจเ,เพื่อให้ได้นึกถึงท่านผู้ที่เป็นบุรพาจารย์ ของพวกเราทั้งหลายท่านบำเพ็ญความดีมาอย่างไรท่านจึงได้พ้นทุกข์พ้นยากไปอย่างนั้นได้ยินได้ฟังแล้วเราก็จะได้มีกำลังใจแบบนี้จะได้ผ้าเพียรพยายามละความชั่วทำความดีเข้าไปตามเพศตามภูมิของตนนะผู้เป็นเพศคฤหัสถ์ก็พยายามปฏิบัติตามธรรมของคฤหัสถ ผู้เป็นเพศนักบวชก็พยายามประพฤติตามธรรมของนักบวชนั้นให้สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มที่เท่าที่จะทำได้ถ้าเราไม่ภาคเพียรพยายามอย่างนี้ชีวิตนี้มันก็จะล่องลอยอยู่ในวัฏฏสงสารนี่ไปนานแสนนานไม่รู้ว่าเมื่อไรถึงจะพ้นทุกข์พ้นภัยไปได้แต่ภัยที่น่ากลัว มากที่พระศา,าสดาทรงสอนแล้วสอนเล่าเกือบจะทุกกันเลยในในหนังสือพระไกรพิดกนี่นะพระองค์ทรงสอนไว้ให้เห็นให้กลัวต่อภัยในนรกอันนี้เกือบจะมีทุกกันเลยอเพราะว่าพราะองค์เจ้าตัดสรู้แจ้งแล้วนี้ไอ้นรกเนี่ยมันมันทุกทนทุกยากลําบากขนาดไหนบุคคลผู้ไปตกน,นรกะ พระองค์ก็ได้เคยไปตกนรกเหมือนกันนะนั่นแหละแต่ว่าตกนรกไม่ไม่ใหญ่ที่ท่านเลยว่าอุสุธนรกชาติหนึ่งนั่นเป็นพระราชาเมื่อเขา,นะเ,าเจ้าหน้าที่นำนักโทษมาทูลให้ทราบว่านักโทษคนนี้เนะี่ยมันไปกี้ไปปล้นเอาสมบัติของผู้อื่นข้าเจ้าเอาของ <Das kop at io> อาพระราชาก็สั่งให้นำไปประหารชีวิตซะอย่างนี้แหละแลนี่พอสวรรคตลงไปบาปกรรมเนี่ยมันก็นำไปตกอุทุธ,ธนรกเพราะว่าฆ่าคนชั่วถึงเป็นบาปก็ไม่มากไม่เหมือนอย่างฆ่าคนดีคนมีบุญมีคุณถ้าใครไปฆ่าแล้วบาปมากอันนั้นนะ นี่ฆ่าคนชั่วนี่ถึงบาปก็ไม่มากได้ไปตกนรกก็นรกหลุมตื้นไม่ลึกแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ทนทุกขทรมานจะเป็นหลุมลึกหลุมตื้นก็ตามเพราะองค์เจ้าจึงมาสอนพุทธบริษัทให้กลัวแต่ภัยในนรกนั่นแหละเพราะมันทุกข์หลาย <c oughs> พ,รพระสาวกหรือบริษัท บางท่านก็เอาเรื่องภัยในนรกนี่แหละมาเตือนใจให้รีบเร่งกระทาความเพียรพยายามละอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากกิจสันดานเตือนว่านรกคอยท่าอยู่นั่นนะเธออย่าประมาทนะนรกมันคอยท่าอยู่ถ้าประมาทแล้ว จะไม่คลาดแค้วจากนรกแน่นอนเพราะฉะนั้นพึงะละเสียซึ่งความชั่วโดยประการทั้งปวงพยายามรักษากุศลความดีไว้ในใจให้มากฝากเจริญปัญญาพิจรารณาเห็นขันห้าตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางอย่าไปถือว่าเป็นเราเป็นของของเราเข้าไปผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านก็นั่งสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้ไม่ท้อไม่ถอยแล้ว ในที่สุดทั้งก็ละอุปทานขันห้านั้นได้จึงได้พ้นทุกข์ภายในสงสารดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้